เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา จึงได้มีการจัดงานแสงแห่งพระบารมี สดุดีพระบรมราชชนนีศรีแผ่นดิน โดยในงานนะคะก็มีไฮไลท์ในการเปิดตัวกระเป๋าผ้าไหมค่ะ จากแบรนด์ SIRIVANNAVARI รุ่นพิเศษด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีแฟชั่นโชว์ผ้าไทยจาก ยี่สิบ แบรนด์โดยมีไฮไลท์ก็คือ สอง นักแสดงอย่างพาย รินลดา และน้ำฟ้า ธัญญภัสร์ ที่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆวันนี้มาร่วมงานแสงแห่งพระบารมีนะคะ มาในชุดของอาจารย์เผ่ามีชัยนะคะห้องเสื้อคำกุลก็เป็นงานที่เอาผ้าไทยจากดีไซเนอร์เก่งๆชาวไทยหลายๆท่านมากๆมาโชว์ ซึ่งวันนี้น่าจะเห็นได้ได้เลยว่ามีผ้าไทยหลายแบบมากๆที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นไทยโบราณนะคะแต่เราสามารถประยุกต์และใส่กับยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างแบบน่ารักแล้วก็สบายๆมากๆเลยอย่างชุดของพายวันนี้ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาสวมใส่ชุดไทยร่วมสมัยค่ะออกแบบโดยอาจารย์วีรธรรมด้วยค่ะชอบนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่ค่ะใช่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้สวมใส่
สำหรับในชุดวันนี้ที่ออกแบบจริงๆแล้วอยากจะให้ เราอยากจะเรียนรู้ว่าเราจะรับใช้สังคมที่เป็นรุ่นใหม่ได้ยังไงเราก็นำเอาผ้าที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับทั้งดีไซน์ทั้งสีเนี่ยแล้วก็ไม่มีความสลับซับซ้อนมากคือผ้ากาบบัวนี่เองแล้วก็นำไปตัดเย็บเป็นชุดที่เป็นเดรสที่ค่อนข้าง ใส่สบายนะครับแต่ชุดของเราเนี่ย ก็มีความมั่นใจว่าผ้าไทยยังสามารถรับใช้คนไทยตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีและตลอดไปครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ